สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้ พามา ต่อยบักยางพี่น้อง บักยางหลงฤดู เห็นบ่พี่น้องพูน เหลืองเต็มเลย ไปซูมให้เบิ่งไกลๆ พูนพี่น้อง เหลืองๆพูน เต็มต้นเลย ปกติบักยางที่บ่มียามนี้ครับ ผลพวงจาก แล้งครับ บักยางก็เลยมาสุกยามนี้ เลยจะมาต่อยครับ เหลืองเต็มต้นอยู่ ขึ้นต้นมาเด้พี่น้อง ต่อยอยู่ล่างบ่ถึง ขึ้นต้นมาเลย พุ่นพี่น้องเห็นหน่วยบ่ พูน หน่วยบักยาง ลายตาแน่บ่ พุ่น เห็นหน่วยบ่เหลืองๆพุ่นพุ่น หลายอยู่พี่น้องพุ่น พุ่น พูน พุ่นพี่น้อง หมากยาง บ้านผมเอิ้นหมากยาง บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยัง กล่องสั่นจังหน่อย หลายเด้อพี่น้องพุ่น ผลพวงจากแล้งปกติบางอย่างจะบ่มียามนี้ครับ จะมี ช่วงเดือน เมษาพฤษภาครับ สงกรานต์ ปลายเดือนมีนา แต่ปีนี้ มันแล้งครับ มันบ่เป็นหน่วยมันมาเป็นยามนี้ครับอู้ หลายเลยพี่น้อง เลยสิมา ขึ้นต้อยเอา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นสูงที่พี่น้องพุ่นข้างล่าง อู้ บรรยากาศเก่าๆครับเคยขึ้นบางอย่าง ก็เลย มาขึ้นบางอย่างบ่มีมดแดงครับสบาย เดี๋ยวจะต่อย ไปเบิ่ง หวานดีอยู่ครับต้นนี้คุณเห็นบ่พี่น้อง บางอย่าง นี่ครับ ผลไม้ป่าจากธรรมชาติ